สวัสดีครับ Channel ห้าศูนย์หนึ่ง X X ห้าศูนย์หนึ่ง ร้อยแปดพันเก้า เล่าเรื่องยีนส์รีวาย หัวข้อที่จะเล่าในวันนี้เป็นหัวข้อเกี่ยวกับกางเกง ลีวายส์ ห้าศูนย์หนึ่ง เช่นเดิม เป็น ห้าศูนย์หนึ่ง อยู่โมเดลหนึ่ง ซึ่งผมยังไม่เคยเห็นใครพูดถึงประเด็นตรงนี้ วันนี้เป็นโพสต์เสี่ยงตาย เอามาเล่าให้ฟัง ถ้าเล่าและตีความไปในทางที่ดีก็ถูกใจหลายๆคน ถ้าเล่าแล้วตีความไม่ดีก็อาจจะทำให้หลายๆคนเกลียดชังไปได้ แต่ไม่มีเจตนาไปในทางไม่ดีนะครับ เดี๋ยวจะรู้ว่าไอ้การที่ผมว่าตีความดีไม่ดีเนี่ย มันมีอยู่ในเนื้อหาข้างในนะฮะ ก็น่าจะพูดตั้งแต่ต้นๆหัวข้อแหละนะครับ ไปดูกันว่า หัวข้อวันนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไร และมันเสี่ยงตายยังไง ไปดูกันครับ อ่ะ มาดูกัน ตามรูปที่เห็นอยู่นี้นะครับ เป็นกางเกง Levi's Vintage ห้าศูนย์หนึ่ง ย้ำนะครับ Vintage ห้าศูนย์หนึ่ง ไม่ใช่ lvc ทำไมต้องทักว่าไม่ใช่ lvc เพราะเดี๋ยวทุกคนจะเห็นตรงนี้ครับ ยู เอส Patent เพราะปัจจุบันนี้ lvc ที่ทำขายอยู่เนี่ย Made in U S A หรือหรือปัจจุบันอาจจะเป็นทำจากญี่ปุ่น หรือทำจากตุรกีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะใช้ตรงนี้ ยู เอส Patent นะฮะ ไม่ใช่ lvc ย้ำนี่เป็น Vintage เนาะ โอเค ที่เห็นอยู่นี้คือ Levi's Vintage ห้าศูนย์หนึ่ง อยากให้ดูตรงนี้ครับ ยู เอส Patent จำไว้ก่อนนะ ตรงนี้ไม่มี Made in U S A ย้ำนะครับ บอกตั้งแต่ตอนนี้เลยที่บอกเป็นกระทู้เสี่ยงตายนะความหมายคือว่า ผมบอกว่ามันไม่มี Made in U S A ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ได้ทำใน ยู เอส เอ นะครับ ผมไม่ได้พูดอย่างนั้น ผมบอกแค่ว่ามันไม่มี Made in U S A ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ได้ทำใน ยู เอส เอ นะ แยกให้ออกนะครับ โพสต์นี้อันตรายมาก ถ้าตีความผิดแล้วผมหงายท้องแน่นอน อ่ะ ก่อนจะไปดูกัน ขอให้ดูตรงนี้นิดนึง อันนี้เป็นป้ายกางเกงที่อยู่ในเวลาประมาณ หนึ่งเก้าหกหก เป็นต้นไป หนึ่งเก้าหกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์ เป็นต้นไปนะครับ ป้ายแรกตรงนี้ให้ดูตรงนี้มีคำว่า patent เติมเติม ed ด้วยนะ แปลว่าถูกจดทะเบียนไว้แล้ว มี ed เนี่ยถูกจดทะเบียนไว้แล้วที่เมื่อไหร่ เม วันที่ ยี่สิบ หนึ่งแปดเจ็ดสาม แล้วก็มี Made in U S A ด้วย มีตั้งแต่ หนึ่งเก้าหกสาม หกสอง เป็นต้นมาแล้ว แล้วก็มีต่อเนื่องมา ล็อต ห้าศูนย์หนึ่ง มี Made in U S A นะครับ ป้ายต่อมาคือป้ายนี้แหละฮะ ป้าย ยู เอส Patent มีล็อต ห้าศูนย์หนึ่ง แต่ไม่มี Made in U S A ขออภัยครับ ไม่มี Made in U S A แต่ผมไม่ได้บอกว่าไม่ได้ทำในอเมริกานะครับ อืม ต่อมาอีกป้ายหนึ่ง Patented นี่จดทะเบียนไว้แล้วในไหนใน ยู เอส ไม่ได้บอกว่าใน ยู เอส เอ นะครับ ไม่ได้บอกว่าใน ยู เอส เอ แค่ ยู เอส อ่า มันก็อาจจะยอมรับกันได้ United States อาจจะเป็นชื่อของ Office เขาก็ได้ว่า อ่า Patent อ่า ยู เอส Office อะไรอย่างเงี้ย ก็คือ Patented องค์กรที่เขาจดทะเบียนน่ะนะฮะ นี่ อันนี้ใช้ประมาณ อันนี้ใช้ประมาณ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เป็นต้นไป นี่กางเกงซิงเกิลตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เป็นต้นไป ส่วนอีกแบบหนึ่งใช้ Patent แบบเหมือนแบบแรกเลยใช้ Patent เหมือนแบบแรกนะครับ มี Patented เหมือนกัน แล้วมีจดทะเบียนเมเหมือนกัน แต่ไม่มี Made in U S A อันนี้ไม่พูดถึงนะครับ ไม่พูดถึงนะฮะ ไม่พูดถึง นี่จะให้ดูเปรียบเทียบกันนี้เห็นไหมครับ Patented ยู เอส Patent มีสองแบบนะ โอเคเนาะ ไปกลับไปดูสไลด์เดิมอยู่ไหนวะ ปรับ อ่ะ นะครับ อันนี้ก็ให้ดูเทียบเคียงกันเลยว่า ป้ายแบบนี้ Patented ยู เอส Patent มี Double X สองอันเหมือนกัน Double X สองอันเหมือนกัน ป้ายต่างๆ เหมือนกัน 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 ทั้งนั้น ไม่มีอะไรแตกต่าง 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 ล็อต ล็อต ไอ้ตำแหน่งล็อตเนี่ย บางทีมันเป็นจังหวะ ล็อตหนึ่งเขาอาจจะปั๊มตรงนี้ พออีก อีกล็อตหนึ่ง อีก batch หนึ่งอ่ะ อีก batch หนึ่งอ่ะ เขาก็อาจจะมาปั๊มตรงนี้ก็ได้นะฮะ แล้วแต่ ไม่ใช่ว่า อ๋อ ไอ้ป้าย ยู เอส Patent จะปั๊มตรงนี้ ไม่ใช่นะครับ อันนี้เอาตัวอย่างให้ดู เหมือนกันหมดนะ ต่างแค่ตรงนี้เหมือนกัน และตรงนี้ ตรงนี้ Made in U S A ที่เราจะพูดถึงคือป้ายนี้นะครับ ป้ายนี้วันนี้ อ่า กางเกงป้ายเนี้ย โดยส่วนตัวผมเชื่อว่ามันเริ่มผลิตในปี หนึ่งเก้าหกหก ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสาม มีทั้ง Big E แล้วก็ Single และผมพบว่ามันมีเอวเล็กสุด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว เท่ากับ ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นปกติเลย ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นปกติก็มีเอวเล็กสุด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ถ้าต่ำกว่านี้มันอาจจะไปใช้เลขหลอดอันอื่นละ นี่ เล็กสุด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว เอวใหญ่สุดที่ผมมีรูปคือ สี่สิบหก นิ้ว ซึ่งไม่รู้ว่าใหญ่สุดกว่านี้มีไหม อาจจะมีก็ได้แต่ผมไม่มีรูปที่เขียนมาเพื่อจะบอกว่า เฮ้ย ไซส์ต่างๆ มันทำเหมือนรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นปกติที่เราคุ้นเคยกันเลยนะ มันไซส์มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะครับ อ่ะ ต่อมาทรงกางเกงก็เหมือน ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นปกติทุกอย่าง หูหลังก็ตรงแล้ว หูหลังตรงแต่ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกสาม นะ ขาก็บิดปกติไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลย ริมก็เป็นริมแดงเหมือนปกติ อันนี้ของใหม่นี่ริมแดงตุ๊ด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 ตรงนี้นะครับ red line กางเกงโมเดลนี้นะครับ ห้าศูนย์หนึ่ง ยู เอส Patent เนี่ย ส่วนใหญ่กางเกงจะใช้ด้ายสีส้มเป็นส่วนใหญ่ บางตัวไม่มีสีเหลืองปนเลย นานๆจะเห็นสีเหลืองปนมาสักทีในกระดุมเบอร์หกเนี่ยนะฮะ มักจะนานๆจะเจอสักทีหนึ่ง แต่ไม่ใช่ว่าอ่ายังไงอ่ะ ไม่ใช่ว่าใช้สีส้มแล้วไม่มีสีเหลืองมันจะไม่สวยนะครับ ไม่ใช่ อันนี้แค่เล่าให้ฟังว่าส่วนใหญ่จะเจอด้ายสีส้มเป็นหลักนะครับ เจอด้ายสีเหลืองก็ก็ดีไปก็สวยไป บางตัวนะหูเข็มขัดพลิกด้านในใช้ด้ายสีเหลืองด้วยซ้ำไปนะครับ ไอ้กางเกง ยู เอส Patent เนี่ยก็มีเหมือน ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นปกติทั่วๆไป ให้ดูให้ดูผ้าก็ผ้าก็ผ้าด้านเนี่ยเวลาผมชอบดูผ้าด้านนะผมผมผมชอบพลิกใต้ใต้เป้าดูเนี่ยมันเห็นชัดเจนเลยว่าด้านหรือไม่ด้าน ท่านลองเอาเกงผ้าทรายกับผ้าด้านมาเปรียบเทียบกันตรงจุดนี้แล้วท่านจะดูง่าย บางทีท่านดูเนื้อผ้าแบบอื่นๆน่ะมันดูยาก แต่ถ้าเป็นสีเข้มก็ดูไม่ออกอยู่ดีนะครับ <laughs> ผมชอบดูตรงนี้ว่าผ้าด้านไม่ด้าน ผมชอบดูตรงนี้นะ <coughs> ขออภัยครับ มันเพราะฉะนั้นที่ผ่านมา สองสาม แผ่นเนี้ยมันก็คือค่อนข้างจะเหมือนกับ ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นปกตินะฮะและที่ผมบอกว่ามันผลิต หนึ่งเก้าหกหกถึงเจ็ดสาม อ้าว และ ห้าศูนย์หนึ่ง Patent ธรรมดาล่ะนะครับเนี่ยตัวเนี้ยถ้าผมบอกว่า ถ้าผมบอกว่า หนึ่งเก้าหกหก ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสาม เอ้าไอ้นี่ล่ะ ไอ้นี่ก็ ไอ้ตัวนี้หนึ่งเก้าหกหก ถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ อันนี้พูดถึงแต่ Big E ยันยันยันซิงเกิลเลยนะ ตั้งแต่ Big E ยันซิงเกิลเลยนะ อ่า เห็นไหมฮะ ตัวเลขมันซ้อนกัน ผมลืมพูดไปเมื่อกี้ในตอนต้นจึงต้องกลับมาพูดว่า ผมเชื่อว่ามันผลิตคู่ขนานกัน ผลิตคู่ขนานกัน บอกซะตรงนี้เลยก็ได้ ผมเชื่อว่าโดยส่วนตัวนะ ผมเชื่อว่ามันทำขายต่างประเทศ เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ ผมเชื่อว่ามันทำขายต่างประเทศ อันเนี้ยทำขายใน ยู เอส หรืออาจจะเป็นกลุ่มตลาดอีกกลุ่มนึงอะไรเงี้ย แต่ว่าผมเชื่อว่าทำใน ยู เอส เอ คือคือทำขายใน ยู เอส เอ ผลิตใน ยู เอส เอ ผลิตใน ยู เอส เอ แล้วก็ขายใน ยู เอส เอ ส่วนอันเนี้ยผมเชื่อว่าทำขายส่งออก Export ไปต่างประเทศ และผมเดาว่าที่มันไม่มี Made in U S A เป็นเพราะว่าถ้ามีพิมพ์ Made in U S A มันอาจจะมีภาษีและราคาต้องขายแพงขึ้น ผมเดาว่าอย่างนั้นนะ พอ Import เข้าไปทั้งตัวแบบสำเร็จรูปเข้าไปทั้งตัว ผมว่ามันจะต้องโดนภาษี และราคาขายอาจจะต้องแพง ก็เลยจำเป็นว่าอาจจะเอา Made in U S A ออกนิดนึง และใช้สัญลักษณ์ตรงนี้ชี้บ่งแทนว่าผมจดทะเบียนใน ยู เอส แล้วนะ คุณอย่ามาลอกเลียนนะ ถึงแม้ว่าการจดทะเบียนใน ยู เอส ยู เอส เอ เนี่ย ที่นอกประเทศอาจจะไม่คุ้มครอง ผมเดานะ เดาว่านอกประเทศ ยู เอส เอ อาจจะไม่คุ้มครอง แต่มันเป็นการทำเพื่อ เฮ้ย ผมจดทะเบียนของผมไว้แล้วนะ รีวายจดทะเบียนไว้แล้วนะ ใครจะไปก๊อปปี้เลียนแบบโลโก้ต่างๆเนี่ย คุณต้องระวังตัวหน่อยแล้ว จะมาก๊อปของผมดื้อๆไม่ได้นะ ผมเชื่อนะว่ามันทำขายส่งออกต่างประเทศ มันก็เลยทำป้ายมาสองแบบ แบบนี้ขายใน ยู เอส เอ อันนี้ขายนอก ยู เอส เอ นี่เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับ เห็นไหมฮะ ที่ผมบอกว่ามันไม่พิมพ์ Made in U S A อ่ะ มันก็ทำในในสหรัฐเนี่ยแหละ แต่แค่ส่งออกต่างประเทศ ถ้าทฤษฎีที่ผมพูดเป็นความจริง ก็ ก็ดีไป วันนี้ผมยังไม่มีหลักฐานชัดๆ แต่ถ้าผมพูดผิด ท่านอื่นมีข้อมูลมากกว่านี้ก็รบกวนชี้บ่งชี้เป้าให้ด้วยนะครับ เพราะหลายท่านอาจจะชำนาญเรื่องการกฎคุ้มครองลิขสิทธิ์มากกว่าผมไงนะฮะ ก็เล่าสู่กันฟังได้ก็แชร์ไอเดียกันได้นะครับ โอเคเนาะ ต่อมาเชื่อว่าผลิตคู่ขนานกันนะ อันนี้ก็ขายในประเทศไป อันนี้ก็ขายนอกประเทศไป คู่ขนานกันแต่ขายระยะเวลาไม่นาน ขายแบบสั้นๆ แล้วก็เปลี่ยนป้ายมาเป็นตัวนี้ ไปดูกันต่อครับ ทรงปกติ ริมแดงปกติ ผ้าด้านก็ปกตินะฮะ เมื่อกี้บอกว่ามันทำตั้งแต่ หนึ่งเก้าหกหก ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสาม เท่านั้น ขอบเอวบนเป็นลูกโซ่ ผมยังไม่เคยมีรูปกางเกงป้าย ยู เอส Patent เนี่ยเป็นเอวซิงเกิลเลย การที่ผมยังไม่พบว่ามีเอวซิงเกิลไม่ได้หมายความว่าไม่มีนะครับ แต่ท่านอื่นเคยเห็นหรือเปล่าล่ะว่าป้ายตัวนี้มีขอบเอวซิงเกิลเฉพาะป้าย ยู เอส Patent นะ ผมเชื่อว่ามันมีแค่ลูกโซ่ เอาไว้วันหลังว่ามีขอบเอวซิงเกิลเดี๋ยวมาเปิดให้ดู เบอร์กระดุมที่ผลิต ห้าศูนย์หนึ่ง ป้าย ยู เอส Patent เบอร์สองมี เบอร์สี่มี เบอร์หกมี เบอร์แปดมี เบอร์สิบหกมี แต่อย่างนี้ครับ เบอร์สองเนี่ยมีเยอะ ผมมีรูปเยอะ แต่น้อยกว่าเบอร์หก เบอร์หกเนี่ยโคตรเยอะเลย ปืดมาเลย ปรืดรูปเนี่ยเพียบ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 มากเลย แต่มากกว่าเบอร์สองอยู่ระดับหนึ่ง แต่เบอร์สองก็ถือว่าเยอะ เบอร์สี่เนี่ยมีน้อยมาก ผมมีรูปแค่สองตัว เบอร์แปดก็มีน้อยมาก ผมมีรูปแค่สามตัว ส่วนเบอร์สิบหกเนี่ยโคตรน้อยเลย เพิ่งเจอเมื่อไม่ถึงสองวันนี่เองนะครับ เพิ่งเจอเมื่อไม่ถึงสองวัน <laughs> มีตัวหนึ่ง ถ้าผมทำสไลด์นี้ก่อนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ ทำเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมจะบอกว่ามันไม่มีกระดุมสิบหก มันเพิ่งเจอเมื่อสองวันนี่เอง แล้วมีอยู่แค่หนึ่งตัวเนี้ยนะฮะ เพราะฉะนั้นค่อนข้างจะเชื่อได้ว่ามันครบทุกเบอร์กระดุม เกือบครบอะจริงๆมันมีกระดุมเบอร์สิบสี่ที่หลุดมาทำห้าศูนย์ห้าอยู่แต่เบอร์สิบสี่ไม่ทำห้าศูนย์หนึ่งไง แต่ช่างมันก็ถือว่าเนี่ยครบแล้วกระดุมทุกเบอร์ นะครับทำครบเลย อ่ากระดุมเม็ดบนนี่ก็เหมือนห้าศูนย์หนึ่งปกติเนี่ยตรงเนี้ยไม่มีผดมี L แล้วก็ E เลยไม่มีผดแล้วก็มีผดรอบดาวตรงนี้ก็มี ก็มีผดมีผดยังไม่มียังไม่มีดอท นี่ก็เหมือนกันนะครับก็คือหนึ่งกระดุมพวกนี้หนึ่งเก้าหกหกถึงหนึ่ง หนึ่งเก้าหกหกถึงหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์แล้วกันอ่ะผม นะ เพราะว่าอย่างนี้เพราะว่าประมาณปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เนี่ย รีวายจะทำกระดุมตรงนี้ แบนๆอยู่ช่วงเวลาหนึ่งประมาณเจ็ด เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดสามอ่ะตีตีตัวเลขถ้วนๆแล้วกันเจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดสามเนี่ยตรงนี้แบนนะครับ แบนและสังเกตนะครับมีผดตรงนี้ห้าเมตร ผดตรงนี้ห้าเมตร ช่วงนี้เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดสาม พอต่อมาก็เปลี่ยนเป็นสี่เมตร อย่างนี้ ทีนี้สี่เมตรเนี่ยมันก็มีตั้งแต่หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดสาม แล้วก็ใช้มาต่อเนื่องเนี่ยสี่เมตรจะใช้มานานเราไปดูกระดุมของพวกท่านดู นะฮะ ไอ้ตรงเนี้ยเป็นซิงเกิล กระดุมเม็ดเล็กก็ยังเป็น R ขายาวอยู่เช่นเดิมเหมือนรุ่นปกติ ก็ ปกติ วันนี้ท่าทางจะสั้นนะ อ่ะอันนี้ R ขาสั้น เห็นไหมฮะ เหมือน ห้าศูนย์หนึ่งรุ่นปกติทุกอย่างถ้าป้ายหาย ถ้าป้ายหายดูแทบไม่ออกเป็นเอาโทษทีถ้าป้ายหายดูไม่ออกเลยนะครับว่าตัวไหนเป็นป้าย patent ตัวไหนเป็นป้าย ยู เอส Patent ผมดูไม่ออก Red Tab มีทั้ง V หางใหญ่และ V หางเล็ก พูดถึง Red Tab ผมไม่รู้ใครเป็นคนบอกว่า Red Tab V หางเล็ก มีในหนึ่งเก้าหกหก ผมก็ฟังมาผมก็บอกเขาก็บอกว่ามีในหนึ่งเก้าหกหกฝรั่งมั้งฝรั่งมันคงบอกว่ามีในหนึ่งเก้าหกหก มันเชื่อได้เปล่าไม่รู้มันอาจจะมีก่อนหนึ่งเก้าหกหกก็ได้ ส่วน V หางใหญ่เนี่ยหมดในปีหนึ่งเก้าหกหกแต่ในรุ่น สายรองคือสายแฟชั่นเนี่ยอย่างห้าหนึ่งเจ็ดเนี่ยเกิดประมาณปีหนึ่งเก้าหกเก้า หกแปด หกเก้าเนี่ยยังมี Red Tab V หางใหญ่ใช้เลยแบบ เอาไปใช้ชั่วคราวก่อนแล้วค่อยๆเปลี่ยนเป็นหางเล็กแล้วก็เปลี่ยนเป็น E เล็กนะฮะ นี่ V หางใหญ่คือมีทั้ง V หางใหญ่และ V หางเล็ก คือ Red Tab V หางใหญ่เนี่ยเกิดหมดในปีหนึ่งเก้าหกหก นะครับเพราะฉะนั้นไอ้กางเกงรุ่นนี้มันก็น่าจะเกิดในปีหนึ่งเก้าหกหกยกเว้นห้าหนึ่งเจ็ดนะที่มันเป็นกางเกงสายแฟชั่นอะไรเงี้ยมันไปเกงแบบมันกางเกง bootcut มันดังอะทรงทรงพวกวัยรุ่นมันดังเขาก็เลยมาทำเป็น อะไรอะ bootcut มันห้าหนึ่งเจ็ดเป็นกางเกงรุ่นเดียวมั้งที่เป็นที่เป็น Red Tab อะที่เป็นขาทรงทรงไม่ใช่ขาปกติที่เป็นขาม้านะฮะ คือ อ่ะ ต่อไป อันนี้ให้ดูครับว่า ห้าศูนย์หนึ่ง ยู เอส Patent ปกติเนี่ยก็ใช้เลขฟอนต์ ห้าศูนย์หนึ่ง ตัวเล็กๆ แต่เบอร์แปดใช้ฟอนต์ใหญ่ ฟอนต์ใหญ่ เหมือน ห้าศูนย์หนึ่ง ป้ายปกติเป๊ะเลย มันเห็นไหมเนี่ย เนี่ย ฟอนต์ใหญ่ ใน ห้าศูนย์หนึ่ง ป้าย Patent in ยู เอส กระดุมเบอร์แปด ตัวเลข ห้าศูนย์หนึ่ง จะเลขตัวใหญ่ ไอ้นี่ก็เหมือนกัน กระดุมเบอร์แปด ผลิต ห้าศูนย์หนึ่ง ปกติยังไง พอผลิต ยู เอส Patent มันก็ใช้ฟอนต์ตัวใหญ่ ก็เผลอๆเป็นฟอนต์เดียวกับที่ใส่ป้าย ห้าศูนย์หนึ่ง ปกติด้วยซ้ำไป เหมือนกันเด๊ะ อ่ะ ต่อมาในใกล้จบแล้ว กางเกง ยู เอส Patent นะครับ เลข ห้าศูนย์หนึ่ง Big E นะ นี่เห็นไหมครับ Big E รูปขวามือใน Big E มีปั๊มแคร์ที่ถุงกระเป๋าแล้ว ตัวนี้ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง เดือนสี่ กระดุมเบอร์สอง กระดุมเบอร์สอง มีปั๊มแคร์ที่ถุงแล้ว แต่ตรงนี้ยังไม่มีคำว่า Care Instruction Inside Garment ยังไม่มีนะครับ กระดุมเบอร์สองนี่เจอหลายตัวแล้ว ปั๊มที่ถุงกระเป๋าแล้ว แต่ไม่มีคำว่าแคร์สีดำตัวนี้ Big Big E ด้วย และไอ้ป้าย ยู เอส Patent เนี่ย ผมยังไม่เคยเจอรูปว่ามีป้ายฉีกแบบนี้เลยนะ ยังไม่เคยเจอนะครับ มันอาจจะมีแต่มันอาจจะขาดไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ผมยังไม่เคยเห็นมีป้ายฉีกอะปกติกางเกงที่มีปั๊มแคร์แบบเนี้ย มันต้องมีป้ายฉีกแล้ว อันเนี้ยไม่เห็นรอยตัด ไม่เห็นรอยประเลย อ่ะ อันนี้ให้ดูว่ากางเกงป้าย ยู เอส Patent เช่นกัน Big E Big E เช่นกัน กระดุมตรงเนี้ยแบนนะครับ แล้วมีผด ห้า เม็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนาะ มีผด ห้า เม็ด กระดุมเม็ดเล็กก็แบนเช่นกัน ให้ดูเม็ดเล็กตรงนี้ก่อน เม็ดเล็กก็นี่ก็แบนเหมือนกันนะครับ อาหางสั้นแล้ว ให้ดูอะไร ให้ดูว่า Big E มี ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นนี้ ยู เอส Patent Big E เนี่ย มีกระดุม อา ขาสั้นด้วย ก็คือเกินมาถึงเกินปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง มาแล้ว เจ็ด คือ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม มาแล้วนั่นแหละ และมีการเย็บใต้ริมลูกโซ่ด้วย เห็นไหมครับ เหมือน ห้าศูนย์หนึ่ง ปกติเลย คือใต้ริมลูกโซ่มันเริ่มเย็บประมาณปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เพราะฉะนั้นไอ้ Big E ที่มันเลย เจ็ดสิบ มาเนี่ย ที่เป็น เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม มันก็ต้องถูกเย็บแบบได้ลูกโซ่นี้ด้วย ยกเว้นกระดุม สิบหก นะ เออ คือเหมือน ห้าศูนย์หนึ่ง ป้ายปกติเป๊ะนะฮะ นี่ อ่ะ ทีนี้ไอ้ป้ายนี้เวลามันมีแคร์มันก็มีพิมพ์เหมือน ห้าศูนย์หนึ่ง เหมือนเหมือนป้ายปกติ แต่เนี่ยสังเกตนะครับ ผมยังไม่เจอครับ มันมันมีเส้นปะสำหรับฉีกเลย ป้ายแบบนี้อาจจะไม่อาจจะไม่มีป้ายฉีกมั้ง หรือมีแต่ผมก็ยังไม่เห็นก็ว่ากันไป ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นปกติ ตรงนี้แบน และมีผด ห้า เม็ด โอ้วันนี้ ฟุกหยิบมาแต่ผด ห้า เม็ด ยังไม่เจอผด สี่ เม็ดเลย กระดุม อา ขาสั้นตรงนี้แบน คือไอ้พวกพวกกระดุมแบนๆเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม นะครับ ช่วงคาบเกี่ยวระหว่าง E เล็กกับ E ใหญ่เนี่ยช่วงรอยต่อระหว่างคาบเกี่ยวกันเนี่ยสักพักก็จะไม่แบนแล้วจะเป็น จะเป็นโดมๆหน่อยๆละ และผดตรงนี้ก็จะเป็น สี่ เม็ดต่อมานะครับ อีกไม่นานต่อมานะฮะมีแคร์ละมีแคร์ปั๊บ ก็มีแคร์ตรงนี้ และนี่เป็น E เล็ก อันนี้เบอร์หก ก่อนจะไปดู lvc จะบอกว่า สรุปคร่าวๆระดับหนึ่งก่อนว่าป้าย ยู เอส Patent ในความคิดผม ผมเชื่อว่ามันทำตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ซึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดสาม เนี่ยไปไม่ถึงตัวที่มี Stamp Care คือป้าย ยู เอส Patent ไปไม่ถึง Stamp Care นะครับ Stamp Care น่าจะเริ่มประมาณสัก หนึ่งเก้าเจ็ดสาม เดือน สิบเอ็ด ประมาณนี้ มันมีแค่ปั๊มถุงกระเป๋า แล้วก็องค์ประกอบทุกอย่างเหมือน ห้าศูนย์หนึ่ง ป้ายปกติเป๊ะ และที่คิดว่าไม่มี ยู เอส เอ เป็นเพราะผมเชื่อว่ามัน Export ไปขายต่างประเทศ ก็เลยตัดคำว่า Made in U S A ออกเพื่อที่จะลดภาษีนำเข้าต่างประเทศอะไรไป แล้วก็ปั๊มบอกเขาสักนิดนึงว่าเฮ้ยมันจดทะเบียนใน ยู เอส นะ ถึงแม้ว่าต่างประเทศมันอาจจะไม่มีการคุ้มครองก็จริงเพราะมันจดใน ยู เอส ไง ต่อมา พอระยะหนึ่งแล้ว ระยะหนึ่งแล้วไม่รู้ล่ะมันอาจจะมีอะไรลงตัวมากขึ้น ป้าย ยู เอส Patent ก็ถูกยกเลิกทิ้งไป กลับมาใช้ Patent อย่างเดียวล้วนๆเลย นะครับ ป้ายมันป้ายนี้ใช้เวลาสั้นมาก หนึ่งเก้าเจ็ดหก ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสาม แค่นั้นเอง ที่เหลือเราก็เห็นเป็นป้าย Patent ไล่มาเรื่อย และพอปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ถึงเปลี่ยนเป็นป้าย Patent in ยู เอส อ่ะ อันนี้ scope คร่าวๆ ต่อมา มาเปรียบเทียบ lvc ให้ดูกันบ้าง ตัวนี้เป็น lvc นะฮะ lvc หนึ่งเก้าหกหก Made in U S A ที่ที่ที่ Made in U S A ทำขายอ่ะ Global ทำขายทั่วไปอ่ะ แหม Global พูดผิดป่ะไม่รู้โทษทีนะหมายถึงว่าขายทั่วโลกอ่ะเออ พูดผิดขออภัยนะครับ เห็นไหมฮะ เขาใช้ตัวนี้ว่า หนึ่งเก้าหกหก แต่เป็นป้าย transform คือ ห้าศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ transform เป็น ห้าศูนย์หนึ่ง ผมไม่รู้ไอ้คำว่า หนึ่งเก้าหกหก มันคือตัวนี้หรือตัวนี้กันแน่ ไอเนี่ยผมเชื่อว่ามันเกิดก่อน หนึ่งเก้าหกหก แต่ไอตัวเนี้ยผมเชื่อว่ามันเกิด หนึ่งเก้าหกหก มันเป็นลูกผสมครับ มันเป็นลูกผสม แล้วกางเกงรุ่นนี้ lvc อเมริกาทำมาเป็นเอวลูกโซ่ทุกทุกตัว ซึ่งในทางปฏิบัติ ไอ้กางเกงที่มีป้าย transform แบบนี้ไม่มีลูกโซ่ มีแต่เอวซิงเกิลที่ผมเก็บรูปนะ ต้องอ้างอิงผมก่อนนะ ผมเก็บรูปเยอะ แต่ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าผมถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอ้างอิงจากการที่ผมเก็บรูปอะ ผมยังไม่เจอไอ้ป้ายตัวเนี้ยเป็นเอวลูกโซ่เลย เจอแต่เอวซิงเกิลล้วนๆ แต่ในทางกลับกันไอ้ตัวเนี้ยเจอแต่ลูกโซ่ไม่เคยเจอเอวซิงเกิลนะฮะ อันนี้ นี่ใช้ป้าย ยู เอส Patent มันผสมปนเปกับมั่วไปหมด และและไอ้ป้ายวินเทจตัวจริงอ่ะ ป้าย transform แบบเนี้ยที่มีสองแถวเนี้ย double name แบบเนี้ยไม่ได้ใช้ป้าย ยู เอส Patent เขาใช้ Patent เฉยๆ เขาใช้ Patent เฉยๆ Patented นะครับ นี่ ใช้ป้ายนี้ ไอเนี่ยไม่ใช้กับรุ่นนี้ มันผสมกันมั่ว มาดูทางขวา ทางขวาเนี่ยเป็น made <coughs> ขออภัยครับ มาดูรูปทางขวา ทางขวามือผมขยายให้ดูนะ เป็น lvc เช่นกัน Made in U S A ส่งขาย Japan ดูมันทำ ห้าศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ห้าศูนย์หนึ่ง ป้าย Transform และมันนี้มันใช้อะไร ใช้ Patent เฉยๆ มีอะไร ดับเบิลยู พี แอล Made in U S A ร้อยเปอร์เซ็นต์ Cotton ทำไมแบบนี้มันทำได้ และเป็นขอบเอวซิงเกิลด้วยนะครับ ขอบเอวซิงเกิล V Stitch ที่กระดุมเม็ดบน ทำไมแบบนี้มันทำได้ อ้าวมึงจะเอาไงกันแน่ ไอเวนอุ้ย ไปว่าเขาไม่ได้ และ Red Tab V หางเล็กถูกไม่ผิดนะครับ ป้ายตัวเนี้ยเจอ Red Tab V หางเล็กหลายตัวนะฮะ แต่แต่ก็ยังมี Red Tab หางใหญ่อยู่อยู่หลายตัวนะอืมก็จะบอกว่า lvc บางทีก็อย่าไปเชื่อมันมาก บางทีอ่ะเขาทำผิดมาตั้งแต่ต้น แต่มันเขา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 ไม่อยากแก้ไขไง ผิดมาตั้งแต่ต้น เขาเชื่อตำรา Japan น่ะตำรา Japan บางทีมันก็อาจจะพิมพ์ผิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไหลต่อเนื่องมาเลยนะฮะ แต่เราก็ใส่เพื่อความสนุกสนานนะ แต่อันนี้เรื่องของข้อมูลก็ขอให้ให้รับรู้รับทราบกันไว้เพื่อความสนุกสนานนะ อ่า นี่ อันนี้ ยู เอส เอ ทำขายใน Japan อุ้ยไซส์เดียวกันเลย ต่อมา นอกจาก ห้าศูนย์หนึ่ง ที่มีป้าย ยู เอส Patent แล้วมีกางเกงรุ่นอื่นอีกไหม ตอบว่ามีครับ ห้าศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ด มีแค่กระดุมเบอร์ แปด เท่านั้นที่ผมมีรูปนะที่ผลิตป้าย ยู เอส Patent และ ห้าศูนย์ห้า ศูนย์สองหนึ่งเจ็ด มีแค่กระดุมเบอร์ สี่ กับกระดุมเบอร์ ห้า เท่านั้นที่ผลิตป้าย ยู เอส Patent ส่วน ห้าหนึ่งเจ็ด ศูนย์สองหนึ่งเจ็ด นี่ป้าย ยู เอส Patent มีแค่กระดุมเบอร์ แปด เท่านั้น กระดุมเบอร์ แปด เนี่ยมันเหมือนจะเป็นกางเกงสายซิปนะ เออ แต่ไม่ได้ไม่ใช่โรงงานที่ผลิต ห้าศูนย์สอง โดยตรงนะครับ ไม่ใช่ เป็นกางเกงที่ผลิตสายซิปเป็นหลักเลย เท่าที่สังเกตดูนะฮะมันไม่ได้ผลิตทุกเบอร์กระดุมนะ ในกางเกงรุ่นอื่น สามศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ด ผมไปดูก็ก็ไม่เจอป้าย ยู เอส Patent นะครับ ไม่เจอ เอ่อ ก็วันนี้ก็ประมาณเนี้ย บทจะจบก็จบดื้อๆเลย ย้ำอีกครั้งนะครับ ผมบอกว่า มันไม่มี Made in U S A แต่ไม่ได้หมายความว่ามันทำนอก ยู เอส เอ นะครับ มันอาจจะทำอาจโทษ มันทำใน ยู เอส เอ เนี่ยแหละ เพราะอะไร เพราะมันมีกระดุมเบอร์ สอง สี่ หก แปด สิบหก เหมือนกระดุมเหมือนกางเกง ห้าศูนย์หนึ่ง ตัวปกติเป๊ะ อาจจะมีเทคนิคเรื่องการค้าขายบางส่วนที่ส่งไปแล้วทำให้เพื่อลดต้นทุนอะไรแบบเนี้ย อะไรแบบนี้นะฮะ เวลาไปไปสื่อผมไปสื่อสารกันจะบอกอย่าอย่าบอกว่าผมว่าทำนอกประเทศนะ เดี๋ยวเขาจะด่าผม เพราะอะไรรู้ไหมถ้าผมพูดผิดพูดไม่ดีแล้วตีความผิดเนี่ย มันมีการสื่อสารไปว่าเฮ้ยเพจเนี้ยบอกว่ามันทำนอก ยู เอส เอ โอ้โห แล้วเขาจะมาด่าผมตายเลย เพราะกางเกงที่ซื้อขายกันเนี่ยมันราคาเป็นหมื่นๆ เดี๋ยวผมจะโดนด่า มันทำใน ยู เอส เอ นะครับ เพราะมีกระดุมครบถ้วนทุกเบอร์ แต่อาจจะเรื่องเทคนิคทางการค้าขายทำให้ต้องเอาออกไป และพอถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บเขาน่าจะเคลียร์อะไรลงตัวแล้ว เขาก็เขาถึงยกเลิกป้ายนี้ทิ้งไป ก็ใช้ป้าย patent ปกตินะฮะ อยู่ในปี หนึ่งเก้าหกหก ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสาม มาถึง Elect Single ผ้าด้าน แต่ไม่ถึง stamp care นะครับ แค่ปั๊มถุงกระเป๋า มี ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์สอง ห้าศูนย์ห้า และ ห้าหนึ่งเจ็ด รุ่นดัง ๆ ทั้งนั้นที่ออกไป แจ็คเก็ต แจ็คเก็ตผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะ ผมลืมลืมเอามาให้ดูนะครับ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ มามามาแบบห้วนๆ ไปก็ไปแบบห้วนๆ เพราะมันสรุปอะไรไม่ได้ ไม่มีหลักฐาน เดี๋ยววันหน้ามีหลักฐานจะมาขยายความให้ฟังอีกทีหนึ่ง ถ้าไม่เอามาเล่าก่อน มันก็ไม่เกิดการสื่อสาร เผื่อมีบางท่านได้รับฟัง อาจจะมีข้อมูลส่งมาให้ผมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันจะได้ก้าวต่อไปได้ หากผิดพลาดพลั้งไปพูดแล้วทำให้เข้าใจผิดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย มันทำใน ยู เอส เอ แค่ไม่มีคำว่า Made in U S A เฉยๆ แม้กระทั่งการตั้งชื่อผมยังไม่บอกเลยว่าทำใน ยู เอส เอ ใช่แน่หรือผมไม่กล้าเสี่ยงตั้งแบบนั้น เดี๋ยวกลัวโดนด่าตายเลยถ้าถ้าถ้าไม่ดี ถ้ามันคนเข้าใจผิดไปเนี่ย แบบเห็นชื่อปุ๊บ ไม่ดูเนื้อหาข้างในเงี้ยแล้วมันจะเข้าใจผิด ผมก็บอกว่า Made in U S A ไม่มี ผมยังเอาคำว่าไม่มีไว้ข้างหลังเลยนะฮะ วันนี้ลากันแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ติดตามก็ได้ทางเพจ ห้าศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ทาง Facebook และก็ Channel ห้าศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ห้าศูนย์หนึ่ง แล้วก็ทาง Pinterest ก็มีนะฮะ ชื่อเดียวกันนี้นะครับ วันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ